สวัสดีครับเพื่อนๆครับอันนี้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวที่เป็น จอชุดนะครับของ Redmi เก้า นะครับจอชุดของผมเนี่ย มันแตกนะครับเพราะว่า มันตกแบบนี้นะครับพอตกเอาขอบลงนะครับพอขอบลงแล้วมันแตกตรงนี้นะครับ พอแตกเสร็จแล้ว จอมันก็จะมืดไปครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็สว่างอยู่นะครับแต่ว่ามัน มันมันรวนแล้วครับทัชทัชสกรีนไม่ได้แล้วนะครับผม ผมก็เลยได้ทำการแกะออกมาดูเลยนะครับแกะออกมาเลยนะครับ แกะออกมาดูข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจอมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีทั้งหมดหลายแผ่นอยู่เดี๋ยวผมจะนับให้เพื่อนๆดูนะครับหนึ่งแผ่นนะครับแผ่นที่สอง แผ่นที่สองนี่เงาแวบเลยครับเหมือนกระจกเลย แผ่นที่สามนี่มันจะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ แข็งๆหน่อย แผ่นที่สี่นี่มันก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับขุ่นๆนิ่มนะครับอันนี้นิ่มๆ แผ่นที่ห้านี่มันจะเป็นเงาๆนะครับ แล้วก็แผ่นที่หกเนี่ยมันจะเป็นกระจกนะครับ มันจะเป็นตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็มันก็จะประกบกันแบบนี้นะครับ ประกบกันแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้มันจะมี ชุดวงจรเนี่ยมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แปะไว้อย่างนี้แต่ถ้าถ้าเกิดว่า โทรศัพท์เนี่ยถ้าร่วงฝั่งนี้อาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราเอาด้านนี้ลงเนี่ยถ้าตัวนี้แตกเนี่ยวงจรมันจะขาดไปนะครับ มันจะทำให้ ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ตอนแรกมันแตกแค่ตรงนี้นะครับผมก็เลยดึงออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย อันนี้คือ อันที่แตกนะครับจากการตกพื้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้เป็นของดั้งเดิมเลยนะครับ อันนี้ตัวนี้มันเสียก็เพราะว่ามันตกน้ำนะครับ โทรศัพท์ที่ตกน้ำเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า มันจะใช้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำมันมันเข้า น้ำมันเข้าไปซึมอยู่แถวนี้นะครับแทรกซึมอยู่แถวนี้นะครับ มันจะทำให้จอมันรวนนะครับทัชสกรีนไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะมี พวก ลูกน้ำที่เป็นน้ำอยู่ข้างในนะครับ ลายน้ำนะครับมันจะเป็นลายน้ำอยู่ข้างในนะครับ นะครับอันนี้คืออันแรกเลยนะครับที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ติดกับเครื่องเลยนะครับติดกับเครื่องผมก็ตกน้ำแล้วผมก็ได้เปลี่ยนเป็นอันที่สอง อันที่สองเนี่ยใช้ได้ไม่นานนะครับพอดีว่ามันตกพื้นนะครับมันก็เลยแตกก็เลยเสียหายนะครับ อันนี้รอบแรกที่ผมเปลี่ยนเนี่ย มันจะ ของชุดนี้นะครับมันจะอยู่ที่ พันสามร้อยห้า พันสามร้อยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับอันนี้คือผมให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับที่ร้านโทรศัพท์นะครับ ต่อมาผมก็เลยได้ทำการสั่งซื้อในเน็ตนะครับ ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้เลย อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับหน้าจอมันจะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยบาทนะครับผมก็คือแปดร้อยบาทเลยราคาแปดร้อยบาทก็ซื้อมาก็ใส่ได้ พอดีเลยนะครับนะครับ ลื่นนะครับลื่นอยู่นะครับผม เลื่อนได้สบายจอชัดอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ราคาแปดร้อยกว่าก็ถือว่าโอเค นะครับ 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 อันนี้คือจอราคาแปดร้อยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับดีกว่าที่เราไป ให้ร้านเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะแถม เขาแถม ฟิล์มกระจกมาให้ด้วยนะครับแถมฟิล์มกระจกมาให้ด้วย ฟิล์มกระจกมันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับแต่ก็โอเค นะครับก็เอาไว้กันกันรอยได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าหน้าจอแตกหรือว่า โทรศัพท์มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอสามารถสั่งซื้อในเน็ตได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับส่วนวิธีวิธีการเปลี่ยนเนี่ยผมก็มีคลิปไว้แล้วนะครับผม ผมได้ทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวผมจะลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ